จอเป็นเส้น จอแตก จอลาย macbook Pro สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบเจ็ด BBmac Service ช่วยท่านได้ครับ สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ นี่ขอบพระคุณนะครับ คุณลูกค้าที่นำเครื่องรุ่นนี้มาจากห้วยขวางนะครับผมอยู่แถวรัชดาขอบพระคุณมากเลยครับ ที่นำเครื่องเข้ามาเปลี่ยนจอ จอก็คือจะเป็นเส้น ในกรณีที่เปิดปิดใหม่ก็จะภาพหายไปแล้วครับ จะมีเส้นอยู่ที่บาร์บนนี่ครับของจอ จอเสีย จอแตก จอเป็นเส้น เปลี่ยนได้ รอรับได้เลยนะครับ อาการนี้มาเปลี่ยนกันเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ นำจอเก่าออกมานะครับครับหลังจากที่เราได้จอใหม่มาเราก็ใส่เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วมาดูในส่วนของสีจอกันนะครับ ปิดฝาประกอบให้เรียบร้อย รอรับได้เลยนะครับสำหรับเปลี่ยนจอ Full หรือ แอล ซี ดี แต่ แอล ซี ดี ใช้เวลานานกว่านะครับ เปลี่ยนเฉพาะ แอล ซี ดี อันนี้เปลี่ยน Full แอล ซี ดี หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น หลังจากที่เราเปลี่ยนจอใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีปกติการใช้งานใช้ได้ทุกฟังก์ชัน นะลดแสงเพิ่มแสงสีโอเค จบใช้งานได้ ในกรณีที่เราปิดหรือเปิดขึ้นมาใหม่ อ่าจอก็จะ ปกติแล้ว เปลี่ยนจอรอรับได้เลยนะครับผมสำหรับ macbook Pro สิบสาม นิ้วตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด โมเดล หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดศูนย์หก แล้วก็ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ รุ่นใหม่จนถึงปี ยี่สิบ เลย เราสามารถเปลี่ยนจอแล้วก็รอรับกลับได้เลย ไม่ต้องทิ้งเครื่องไว้นะครับ ติดต่อสอบถามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนอยู่ตลอด ขอบคุณครับ BBmac Service ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับผม